สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้หยกฟ้า ชาแนล ก็บ่มีหยังมากมายเด้อค่ะพี่น้อง มาชวนพี่น้องกินอาหาร ต้มมาม่า ใส่ปลากระป๋องแหน่ ใส่ไก่ยอ ใส่หยังแหน่ บ่ได้เห็นกันโดน ห่างหายไปโดนพี่น้อง คือว่าช่วงนี้หยกฟ้าก็คือยากลูกเด้อค่ะเด้อ พาลูกหมอนัด พาลูกไปโรงพยาบาลแหน่ ไปหยังแหน่ เลยบ่ค่อยมีคลิปลงนำหมู่เด้อค่ะ อย่าสิฟ้าวลืมกันถิ่มกันเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะเด้อ ต้มมาม่ามื้อนี้ กลับมาเมื่อยๆ บ่มีหยังกิน กลับมาก็มามื้อคืน ไปนอนอยู่ 3 มื้อ 3-4 มื้อแล้วพี่น้อง ก็บ่มีหยังกิน ก็เลยหิวข้าวเนาะ ต้มมาม่า แต่น่ะควันห่วยๆ เห็นบ่ ใส่ไก่ยอ หมูยอไหม เป็นไก่นะคะ พริก ปลากระป๋อง ตอนใหญ่ๆ มาฮ้อนๆ พี่น้องมาเด้อ คิดฮอดพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ เราก็ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไปเบิ่งอันไลฟ์สดอันพี่ๆ เด้อค่ะ เพราะว่าอันหยกก็บ่มีเวลาว่างเนาะ เลยบ่ค่อยได้ไปแวะเด้อค่ะ คอมเมนต์ก็บ่ค่อยได้ตอบ บ่แม่นว่าบ่สนใจเด้พี่น้อง แต่มันบ่มีเวลาว่างเนาะ ยาก ก็สิยากลูกน้อยนี่ล่ะค่ะ ลูกหมอนัดโดนๆ เทื่อ เฮาก็ต้องบ่มีเวลาเนาะ มาค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อ มีหยังมาฝาก ให้กำลังใจกันเด้อค่ะ ได้หยังกินเนาะมื้อนี้เด้อ มาเด้อ กินกันเว้านัวหัวม่วนกันเด้อพี่น้อง คิดฮอดสุผู้สุคนคือเก่าล่ะ ได้ยินเสียงบ่ดังๆ คนน้อย กินข้าวใหญ่ไว้ไม่หอน สืดบ่สืดบ่ กินโลด ประเด็น ลงคลิปลงหยังจ้า เพื่อยาก ว่าสิบ่นี่ดอก ก็ดีใจสำหรับอันพี่ๆ ช่องที่เพิ่นสำเร็จแล้ว หรือว่าอันนี้แล้ว แต่ว่าหยกบ่ค่อยได้มีเวลาไปแวะ ก็ดีใจนำเด้อค่ะเด้อ ดีใจนำสุผู้สุคนล่ะ อยากเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งซุมื้อจ้าแล้วมัน บ่มีเวลา ยากลูก ลูกน้อยก็จั่งซี้ล่ะค่ะ ไปอยู่ 3-4 มื้อบางหัน ฝนตกซุมื้อซุมื้อเด็กกรุงเทพฯ ผู้ใดอยู่กรุงเทพฯก็สินี่อยู่ดอก รถติดน้ำ ก็ขังขี่รถแฮงก็บ่ได้ หอนมัน ไฟดับ มาม่าปะ ใส่ปลากระป๋อง ค่อยกินมาพี่น้อง เจ้าสิกินหยังเนาะ กินง่ายๆ ใส่บ่อยู่ ใส่กลับแล้ว แม่กินข้าวก่อน อยู่สองคน กับลูก ลูกน้อย พี่ชายมันกลับแล้ว พี่ชายลูกชายคนโตกลับกาฬสินธุ์เรียบร้อย พอเดี๋ยวส่วง มากับ แซ่บๆ ยากหลาย คิดฮอดพี่น้องซุคน บ่ค่อยได้ไปคอมเมนต์บ่ค่อยได้ไปเบิ่ง บ่ค่อยได้ไป บอกความคิดเห็น บ่ค่อยมีเวลาพี่น้องเอ้ย อยากลงคลิปคือหยังเนี่ยบ่มีเวลา ขอบคุณที่ทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ทุกคำอวยพรที่ให้ น้องหายไวๆ หรือหยังนี่ล่ะพี่น้องบ่ค่อยได้เข้าไปตอบแต่ว่าก็สิมีเข้าไปเบิ่งแหน่ เวลาว่างแต่คือว่าล่ะเนาะถ้าไปอยู่โรงพยาบาลก็บ่ค่อยว่าง บ่ค่อยมีเวลาสิไปเปิดเบิ่ง แต่ว่า ก็ขอบคุณทุกคน ที่ให้กำลังใจกันแล้วยังบ่ทันละถิ่ม กันนะพี่น้องเด้อเบิ่งกันไปเด้อ ให้กำลังใจ กันแล้วกัน ผู้ใดที่ ช่องใดที่ยกบ่ทันได้แวะไปหา ก็รอแหน่จักหน่อยเด้อ ช่วงนี้ก็สิช้าแหน่เด้อจ้าเด้อ ทำอะไรลูก ไม่ต้องเคาะไม่ต้องเคาะ เคาะทำไม คนหน่อย ตีกลอง อุตส่าห์ฟังแล้วพี่น้องเอ้ยตีกลอง เคาะเปิ่งเปิ่งเนาะ เขาบ้านก็ไปอยู่สองคน อ้ายกลับบ้านแล้ว ไฟมาแล้วลูกไฟดับพี่น้องข่อยฮ้อนจะเบิ่งว่าข่อย มันก็เลยเล่นงูหัวเนี่ยนะเปิดไฟมาพัดลมปลิววนเลย ผมปลิวแล้ว ชลบุรีอยู่ชลบุรีพี่น้องฝนตก แน่กับไฟดับ แล้วแต่มันสิเป็นไปเนาะ อะไรลูก กินไม่ได้นะอันนี้นะมันเผ็ดนะ ลูกอยาก เพิ่งมากวนแม่สิ ของน้องไม่มีไงลูก อยากกวนเลยแบบ ลูกน้อย แซ่บ เคยเห็ดกินบ่พี่น้องใส่ปลากระป๋องนัวดี ออกหูแล้วบักพริก ใส่ปลากระป๋อง ครับ นั่งเดียว ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ คนอยากกวน ไม่ได้เดี๋ยวมันจะคว่ำน่าจะพังเดี๋ยวแม่เอาของเล่นให้อ่ะ ออกหูดี นัวดีขนาดพี่น้อง เอาส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามช่องหยกฟ้า ชาแนลนำเด้อค่ะเด้อ ฝากเป็นกำลังใจกัน คนน้อยตอนนี้มานั่งอยู่ทางข้างแล้ว กำลังดื้อ ฝากให้เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ